สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมมา อำเภอละหานทรายนะครับ วันนี้จะมาดูแมว เขาบอกว่าบ้านนี้มีแมวเยอะเป็นบ้านของคุณนุชจรีนะครับ เจ้าของบ้านบอกว่าแมวเยอะเกิน ก็เลยให้มาถ่ายคลิปหน่อยเผื่อมีคนสนใจที่อยากจะช่วยค่าอาหารแมวบ้างเลี้ยงคนเดียวครับแมวห้าสิบตัวบอกว่าค่าใช้จ่ายสูงมากนะครับ วันนี้ผมก็เลยได้มีโอกาสมาเยี่ยมว่าเยอะจริงไหมนะครับ นี่ครับเข้ามาถึงแล้วครับ อยู่ตรง ทุ่งนานะครับนี่บริเวณ บ้านของคุณนุชจรีนะครับ เจ้าของบ้านนี่ครับพอเข้ามาก็เจอแล้วครับนี่เป็นนี่เป็นบ้านแมวใช่ไหมนี่เจ้าของส่
ใช
วัสดีครับ คุณ นี่ครับเจนุชจรีนะครับ เจ้าของเจ้าของบ้าน
สวัสดีค่ะ
นี่ครับจะดูโอ้
โอ้ย
ตัวตัวนี่แมวไอ้นี่ก็มีใช่ไหมครับนี่แมวแม่ลูกอ่อน
ใช่ นี่แหละมันจะมันมันหนีมันหนี
โอ้เล็กวิ่งหนีก็มี
วิ่งหนี
<laughs> มีมีถึงร้อยตัวไหมครับ
นี่ ห้า
ประมาณ
ห้าสิบตัว
ประมาณห้าสิบตัวครับ
นี่ นอนหลับ
นี่ครับวันนี้เราจะมาคุยกันว่าค่าใช้จ่ายกับแมวนี่เท่าไหร่ยังไงเผื่อมีพี่น้องที่สนใจ
นี่ นี่
นะครับ
นี่
อาจจะปิดหน่อยกลัวแมวออกไปนะครับ นี่ครับนี่ตัวเล็กๆน่ารักก็มีครับเนี่ย ตั้งชื่อไม่ไหวแล้วมั้งเนี่ยเยอะขนาดนี้
เออเยอะจำชื่อไม่ได้
นี่นอนด้วย ตัวนี้นอนด้วย
นะครับ
ตัวนี้นอนด้วย
ตัวเชื่องเลยใช่ไหมครับ
เนี่ยนอนด้วยแอคท่าแอคท่าหน่อย
นี่ตัวนี้ นี่ครับน้องแมวนะครับ
อะจิ๊บจิ๊บ แอคท่าหน่อยเขาชอบแอคท่าอีเขารู้
อื มนี่ครับ
นี่อีกตัวนี้ชอบแอคท่า
น้องแมว อัน ห้องนี้นี่เป็นบ้านของแมวจะทำให้แมวอยู่โดยเฉพาะใช่ไหม
นี่ นี่ด้วย
นี่ครับ
ไหนเอาออก
นี่ฉีดยาฆ่าเชื้อแล้ว
อืมนี่ครับ
ฉีดยาฆ่าเชื้อทำความสะอาดหมด ใช้เดตตอลฉีด
นี่ครับ อันนี้เป็นชั้นๆนี่หมายถึงว่า
ให้แมวนอน
ให้แมวขึ้นไปนอนเขาจะไปนอนไหม
นอนเขาก็นอนของเขา
โอ้ อันแล้วแมวทำผมด้วยเหรอครับหรือไง <laughs> แมวอบไอ้น้ำ
แต่ มาวิเชียรมาศมานี่
<laughs> นี่ครับดู
มีวิเชียรมาศคู่หนึ่ง
ดูครับพี่น้อง เหรอครับ
ข้างล่างข้างใต้
เป็นเป็นแมวอะไรนะ
วิเชียรมาศ
มันพันใช่ไหม
พันพันวิเชียรมาศ
พันวิเชียรมาศมีแมวพัน
มาลูกมาออกมาเมียว
ไหนเดี๋ยวครับขอดูพันนี้หน่อยครับ
ตาจะสีฟ้า
แมวแมวแมวน้องแมวน้องเหมียว
ไป
เดี๋ยวเราก็ดูว่าพัน วิเชียรนี่จะเป็นยังไง แมวก็มีพันนะโอ้นี่ครับตัวเล็กๆนี่นะ
นี่แหละนี่แหละคู่มัน
โอ้นี่ครับเห็นไหมไม่กลัวคนนะเนี่ย
มา
น้องแมวมาถ่ายหน่อยแล้วคนในโลกนี้จะได้เห็นหนู
จริงจริง
ออกมาลูกมา นี่ครับ นี่ครับเห็นไหม เขาก็จะกลัวหน่อยเนาะ
จิ๊กจิ๊ก
เอาตัวนี้จะเป็นตาพันธุ์สีฟ้าใช่ไหม
ใช่วิเชียรมาศ
วิเชียรมาศอืมก็ไม่ยอมออกมาให้ถ่าย
ตาสีฟ้า ใช่ มาออกมาลูกออกมาวิ่งมา
มี
มา
ประมาณห้าสิบตัวนะครับ
อย่ากัดว่ะ
เอาไอ้เสื้อนี่เป็นเป็น
จัดคือ
ห้าสิบตัวนี้แล้วค่า
อาหารแมววัน
อาหาร อันอันนี้เขายังไม่ครบใช่ไหมนี่
ยังไม่ครบนี่มานี่อีก
อ๋อเขาเขาก็จะกระจายกันอยู่ใช่ไหม
เขาใช่ตอนเย็นน่ะเขาก็จะมามากินอาหาร
อ๋อตอนเย็นถึงจะมาห้องนี้ใช่ไหม
ใช่เขาจะมากินอาหารมานอนมานี่
อืมพอตอนเย็นจะมารวมกันที่นี่นะครับจะได้เห็นทุกตัวแต่ตอนนี้ เป็นตอนประมาณใกล้ๆเที่ยงก็
นี่มานอนนี่
ก็เขาก็เลยเราก็ไม่ได้เห็นทุกตัวนะครับ โอ้กระจายไปอยู่ตาม
นี่เข้ามาเลยคุณตาใส่รองเท้าเข้ามาไม่เป็นไร
อ๋อครับขอบคุณครับ โอ้นี่ครับ แต่ละพันธุ์นี่ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับเจ๊
นี่นี่นี่
นี่ครับกำลังพักผ่อนกันด้วยเอ้าเจอกล้องก็หนีครับ นี่ครับ
ปุยฝ้ายปุยฝ้าย action
อืมเขาก็มีชื่อเขานะครับแต่ละตัวนะครับ
ปุยฝ้ายตัวเนี้ยปุยฝ้าย
น้องแมวก็น่ารักดีนะครับ
ปุยฝ้ายดูแอคท่าเป็น
อื
ปุยฝ้ายก็ชอบถ่ายรูป
มนี่แอคแอคตาด้วย
ปุยฝ้ายอันนี้เต้าหู้
เต้าหู้
เต้าหู้มานี่เต้าหู้จะเคยโดนหมากัด
อ๋อเหรอครับ
แต่มันจะกลัวหมา
เป็นคนรักแมวครับคนรักแมวก็
เต้าหู้
นี่ครับน้องเต้าหู้ นี่ครับอืมอันนี้ชื่อเต้าหู้นะเฮ้ยตัวใหญ่นะ โอ้นี่ตัวใหญ่มากเลยน้องเต้าหู้นี่กี่ขวบแล้วครับนี่
อืม
หรือไม่รู้
ไม่รู้
อืมน้องเต้าหู้
นี่น้องเต้าหู้มันโดนมันเคยโดนหมากัดแล้วพี่ช่วยชีวิตมัน
นะครับ อืมน้องเต้าหู้นี่นะ
จ้ะ
เป็นตัวผู้ตัวเมียครับ
ตัวผู้
ตัวผู้นะครับ
มันจะอยู่ในบ้านมันไม่กล้าออกมันกลัว
อืม
นี่
เจ๊นี่หมายถึงว่ามีกวางทีแมวนี่มาเราออกมาเลี้ยงเองหรือว่าเขามาปล่อย
มาตอนแรกเขามาปล่อย
อืมแต่ที่แรกเยอะไหม
พอมาปล่อย ตอนเนี้ยตอนแรกก็เป็นคู่เป็นคู่เป็นคู่มาปล่อยมาปล่อยแล้วเราก็ให้มันกินมันก็อยู่
อืม
แล้วมันตายไปชุดหนึ่งตอนช่วงไวรัสอะเมษาปีที่แล้วอะ
เหรอครับอืม
ตายไปชุดหนึ่งแล้ว
ครับ
ทีนี้เรารู้แล้วฉีดวัคซีน
อ๋อตอนนี้ฉีดฉีดวัคซีนทุกตัวแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
ครับ
ต้องระวัง
อ๋อ ที่แรกเลยเนี่ยคนเขาเอามาเขามาทิ้งพูดง่ายๆเราเราก็เลี้ยง
มาทิ้งเราก็เก็บ เลี้ยง
ทุกวันนี้มีคนเอามาทิ้งอีกก็ยังเก็บเลี้ยงอีกเหมือนเดิม
ก็เก็บเลี้ยง
ก็ขยายไปเรื่อยหรือว่าเขาก็
จ้ะ ก็ตอนนี้เราคุมแล้วเราเราเริ่มคุม
คุมคุมแล้วแต่คือมันมันเยอะเกินแล้ว
จ้ะเราคุมแล้วคุม
ห้าสิบตัวครับพี่น้อง
คุมแล้วเราก็ทำหมันแล้วตอนนี้
อืมคือคือคือห้าสิบตัวนี่ก็ถือว่าเรา
เนี่ยให้มัน ใช่แล้วก็
ต้องดูแลเขาเยอะอยู่นะ
ใช่ก็ค่าอาหารมันก็
ค่าค่าใช้จ่ายเป็นยังไงนี่
ก็คิดดูวันละสามร้อย
ค่าใช้จ่ายวันละสามร้อยบาทเป็นค่าค่าอาหารเขาเป็นหัวอาหารเป็นพวกปลาพวก
อาหาร ปลา
อะไรข้าวพวกอะไรนี่นะ
จ้ะวันละสามร้อย
วันละสามร้อยก็เดือนหนึ่งก็เก้าพันค่าสูหุ้ยต่างๆก็ตีไปหมื่นหนึ่งซะ
เก้าพัน จ้ะ
ต่อเดือนนี้ครับค่าเลี้ยงแมวนะครับนี่
จ้ะ
ต่อเดือน
จ้ะ
แมวมีอยู่ทั้งหมด
ห้าสิบ
อ่าห้าสิบตัวนะครับ ห้าสิบตัวนี้อ่า
ก็ยังไม่หย่านมมัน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 เริ่มใหม่เพราะว่ามันตายไปชุดหนึ่งแล้ว
อืม ครับ
ตอนที่ช่วงเราไม่รู้ไงตอนนั้น
แต่ว่าถ้าเรามาตอนเย็นเราจะเจอเขาเต็มไปหมดเลยใช่ไหมฮะในห้อง
ใช่ เขาจะมากินอาหารตอนนี้เขาก็พักผ่อน
อืม ก็กระจายกันไปอยู่
อืมพักผ่อน
นี่ครับพี่น้อง นี่นี่คือในห้องนี้ในบริเวณนี้เนี่ยก็ทำเป็นที่ให้แมวอยู่นะครับ
สองห้อง
สองห้องเลยนะครับติดกันเนี่ยให้แมวอยู่นะครับก็จะเป็นชั้นเป็นชั้นให้แมวขึ้นไปนอน ประเด็นอยู่ที่ว่าห้าสิบตัวในค่าใช้จ่ายเดือนละหมื่นบาท ค่าหัวอาหารค่า ปลาค่าอาหารนะครับที่จะต้องเลี้ยงดูเขา เดือนละหมื่นบาทวันละสามร้อยนะครับ รวมค่าส่งหุ้ยด้วยก็น่าจะหมื่นบาท นะครับ ก็ เริ่มต้นจากเขาเอามาทิ้งนะครับตามที่คุยกับ เจ้าของบ้านเจ้าของแมวเมื่อกี้นะครับเอามาทิ้งแล้วทีนี้ก็ เยอะขึ้นมาเรื่อยแต่เราไม่ได้ซื้อมาเพิ่มใช่ไหมครับ
ไม่ซื้อค่ะมันก็จะเกิด
ไม่ได้ซื้ออืมเขาก็จะ
เกิดมาเขาก็
มีตัวเมียก็ออกลูกมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เลี้ยงจ้ะก็
นะครับตัวเล็กๆก็มีนะครับเห็นไหม
ตอนนี้คุมคุมแล้ว
แต่ถ้าไม่คุมไม่ไหวหรอกร้อยแน่เลยมาเป็นร้อยแน่เลย
ใช่ คุมแล้วก็จะ
แล้วเราก็ไม่มีใครมาช่วยเราเลย
ใช่แล้วก็
ไม่มีใครมาช่วยค่าอาหาร
ช่วยค่าอาหารเลยนี่เห็นไหมมันก็หยอกกันเนี่ย
นะครับ อ่าก็น่าสงสารนะครับอืม
<laughs>
มีเป็นห้าสิบตัวครับตอนนี้นี่คุมแล้วนะ
เออ
ถ้าไม่คุมนี่เป็นร้อยแน่นอนครับ
มันก็น่ารักเราก็
ครับยิ่ง
สงสารไง
แมวนี่เวลาเขาคลอดลูกเขาคลอดทีละเยอะไหมครับ
ก็
สมมติว่าแม่หนึ่งนะ
หกตัวแม่ตัวใหญ่อ่ะหกเจ็ดตัว
อืมหกเจ็ดตัวแล้วถ้าสิบตัวเขาไปปาเขาไปเท่าไหร่แล้วนะครับแค่คิดดูถ้าไม่คุมนะ
เออตัวตัวใหญ่อ่ะ
ครับ นี่แหละครับคือ วันนี้ก็เลยได้มีโอกาส อันนี้อยู่ที่ไหนครับนี่เจ๊
อยู่ที่บ้านโรงเลื่อยหมู่หก
บ้านโลงเรื่อยหมู่หก
เอ้ยหมู่หนึ่ง
บ้านโลงเรื่อยหมู่หนึ่ง
จ้ะตำบลละหานทราย
ตำบลละหานทรายอำเภอละหานทราย
อำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์
บุรีรัมย์นะครับ หมายถึงว่าถ้าใครอยากจะมาช่วยเนาะ ช่วยกันเนาะแต่คนที่รักแมวเนี่ยก็รักจริงนะผมก็รักนะแมวอืม คนรักแมวก็ดูแล้วก็น่าสงสารครับห้าสิบตัวมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะครับเดี๋ยว
ก็ไม่เอาไปทิ้งไม่ให้ไม่ไม่ให้ใครแต่ใครมาขอก็
อืม
นอกจากคนรู้จักกันก็ให้
แล้วคนรู้จักกันถ้ามาขอก็ให้ไปเลี้ยง
กลัวแบบเขาเอาไปเลี้ยงไม่ดีไง
นี่ครับนี่มีฟังฟังคนผู้เลี้ยงคนที่รักแมวจะพูดแบบนี้ครับ
กลัวเขาเลี้ยงไม่ดีไงเขาจะไม่สดชื่น
เราก็เหมือนกับว่าเขาเป็นสมาชิกในครอบครัวของเรา
ใช่ต้องกินอิ่มนะต้อง
นะครับ
ต้องตื่นมาต้องให้เขากินก่อนเลย
อืม กินก่อนคนอีก
กินก่อนคน
<laughs> นี่ครับความผูกพันกันนะครับ
เนี่ย
แล้วเอาขอถามอีกอย่างหนึ่งว่าถ้า
หยอกกัน
ถ้าจะไปทางไหนรู้สึกคิดหนักไหมห่วงเขาไหม
ห่วงค่ะถ้าไปค้างคืนไม่ได้ค่ะ
เราไปค้างคืนไม่ได้เลยครับเหมือนกับว่าเป็นห่วงแมวกลัวว่าเขาจะอยู่กินยังไงใช่ไหมครับ
จ้า จ้า
นี่ครับ มีอยู่ทั้งหมดห้าสิบกว่าตัวนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมสนใจที่จะ
ยังไงนะ
มีส่วนร่วมนะครับในการ เลี้ยง ค่าของอาหารหรือจะมาเยี่ยมก็เอามาฝากได้นะครับเป็นค่าอาหาร
อาหาร
<laughs> นะครับ
อาหาร
บ้านลงเรื่อยเนาะหมู่หนึ่งครับมาได้เลยบ้านลงเรื่อยหมู่หนึ่งนะครับ
จ้า มาเลยมาเลย
เจ้าของชื่อแอนนี่นะครับ
ยินดีต้อนรับ
คุณแอนนี่นะครับมามามาได้ครับมา มาดูน้องแมวแล้วก็เอาอาหารมาให้น้องแมวด้วยนะครับช่วยช่วยกันครับ
ยินดีต้อนรับ
ครับนี่ครับ ขอย้ำอีกทีหนึ่งนะครับอยู่บ้านลงเรื่อยนะครับ หมู่ที่หนึ่ง อำเภอตำบลละหานทรายอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์นะครับวันนี้ผม ได้มีโอกาสได้มาถ่าย ให้พี่น้องได้ชมนะครับก็จะประมาณนี้นะครับถ้าตอนเย็นๆเนาะถึงจะได้เห็นหมดทุกตัวเนาะ
ใช่เขาจะมารวมกิน
ถ้าตอนนี้เรามาผิดเวลาครับเรามาเที่ยงพอดีเลย
ไอ ตอนเย็นกับตอนเก้าโมงเช้า
ครับนี่ครับรักแมวมากครับดู นะครับ ห้องนี้นะห้องใหญ่ๆสองห้องนี้ให้แมวอยู่โดยเฉพาะ <laughs> บ้านแมวถือว่าเป็นบ้านแมวนะครับนี่ครับคุณแอนนี่นะครับ ขอบพระคุณมากครับเดี๋ยวยังไงก็
ค่ะ
ขอบคุณมากที่ให้ได้มาถ่ายทำนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้มีโอกาสมาถ่ายใหม่ครับ
ขอบคุณ
วันนี้ไม่ได้มาตอนเย็นเลยไม่ได้ครบทุกตัวเนาะ
ค่ะ
ครับไม่เป็นไรครับเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ